Tag Heuer แบรนด์นาฬิกาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี โดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนาฬิกา Chronograph อีกทั้งยังได้สร้างตำนานในฐานะผู้รักษาเวลาในการแข่งขันกีฬาระดับโลก และได้ครองตลาดในฐานะผู้ผลิตนาฬิกาที่ออกแบบมาเพื่อการแข่งขันรถ ซึ่งในครั้งนี้ Auction House จะพาทุกคนมาดูเส้นทางความเป็นมาของแบรนด์ Tag Heuer กัน ตั้งแต่แรกเริ่มสมัยแบรนด์ Heuer จนกลายมาเป็น Tag Heuer ในทุกวันนี้ Prologue จุดเริ่มต้นของ Tag Heuer เส้นทางของ Tag Heuer ได้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งแปดหกศูนย์ เมื่อเอ็ดวาร์ด ฮอยเออร์ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบ ได้ก่อตั้งโรงงานผลิตนาฬิกาขนาดเล็กอยู่ในเมืองแซงอิมิเย รัฐจูรา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีชื่อโรงงานเป็นภาษาอังกฤษว่า Watchmaker Heuer เอ จี ซึ่งในช่วงยุคนั้นจะผลิต Pocket Watch หรือนาฬิกาพกที่ทำจากเงินเป็นหลักเท่านั้น ซึ่งกิจการก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่น หลังจากนั้นพวกเขาได้ย้ายโรงงานไปที่เมืองบรุก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และได้เปลี่ยนชื่อเป็น Edward Heuer and Company ในปี หนึ่งแปดหกสี่ และต่อมาในปี หนึ่งแปดหกเจ็ด ก็ได้ย้ายเมืองอีกครั้งไปที่เมืองเบียน แคว้นเบิร์น ซึ่งบริษัทได้ดำเนินกิจการอยู่ที่เมืองเบียนเป็นเวลานานกว่า หนึ่งร้อย ปี Chapter หนึ่ง ยุคแห่งการบุกเบิก จุดเปลี่ยนสำคัญของวงการนาฬิกาได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งแปดหกเก้า เมื่อนาฬิกาในยุคนั้นจะต้องทำการขึ้นลานผ่านการใช้กุญแจที่มาพร้อมกับนาฬิกา ซึ่งทำให้ใช้งานได้ไม่สะดวกมากนัก โรงงาน Heuer ในสมัยนั้น จึงได้คิดค้นนาฬิกาพกที่สามารถขึ้นลานผ่านเม็ดมะยมได้ พร้อมจดสิทธิบัตรขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งนวัตกรรมนี้กลายเป็นที่นิยมอย่างมาก และถือเป็นอีกจุดเปลี่ยนสำคัญของอุตสาหกรรมนาฬิกาเลยทีเดียว มากไปกว่านั้น ในยุค แปดสิบ ที่การแข่งขันกีฬาได้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการแข่งม้าหรือการแข่งขันสุนัขลากเลื่อน และการแข่งขันอื่นๆ ซึ่งอุปกรณ์จับเวลามีความสำคัญเป็นอย่างมากในการแข่งขันเหล่านี้ เอ็ดวาร์ด ฮอยเออร์จึงได้คิดค้นและพัฒนานาฬิกาพกที่สามารถจับเวลาได้ หรือที่เรียกว่า Pocket Chronographs อีกด้วย โดยในปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด เขาก็ได้พัฒนาและต่อยอดกลไก Chronograph จนในที่สุดก็ออกมาเป็นนวัตกรรม Oscillating Pinion Mechanism และได้จดสิทธิบัตรขึ้นมาใหม่ โดยกลไกนี้ทำให้สามารถกดเริ่มและหยุดจับเวลาได้ทันทีจากเพียงปุ่มกดเดียว ซึ่งนวัตกรรมนี้ได้ถูกนำมาใช้ในการสร้างสรรค์นาฬิกาจักรกลที่มีฟังก์ชัน Chronograph โดยผู้ผลิตทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากนั้นผ่านไป ห้า ปี แบรนด์ Heuer ได้จดสิทธิบัตร Chronograph ของตัวเองได้สำเร็จ แต่แล้วเอ็ดเวิร์ด ฮอยเออร์ผู้ก่อตั้งแบรนด์ก็ได้เสียชีวิตลงในปีเดียวกัน ซึ่งเขาก็ได้ส่งต่อกิจการที่กำลังเติบโตให้กับจูลส์ เอ็ดเวิร์ด ลูกชายของเขา ให้เข้ามาเป็นผู้รับช่วงบริหารต่อไป Chapter สอง วิวัฒนาการนาฬิกา Chronograph เข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นยุคสมัยใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เพราะเทคโนโลยีต่างๆ ได้มีการเปลี่ยนแปลงและถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เช่น การเริ่มมีรถยนต์ใช้อย่างแพร่หลาย ไปจนถึงมีการสร้างเครื่องบินในยุคนี้อีกด้วย ซึ่งทางแบรนด์ Heuer นั้นก็ได้พัฒนาต่อยอดนาฬิกา Chronograph ของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ให้เข้ากับยุคสมัย เช่นในปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด ก็ได้สร้างสรรค์นาฬิกาจับเวลาสำหรับใช้ในทางการแพทย์ ทำให้แพทย์สามารถวัดชีพจรได้ อีกทั้งยังสร้างสรรค์ Time of Trip นาฬิกาจับเวลาที่สามารถนำไปติดตั้งบนหน้าปัดรถยนต์และเครื่องบินได้ จนเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมาก ผู้จับเวลาอย่างเป็นทางการในการแข่งขัน ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ แบรนด์ Heuer ก็ได้เปิดตัวนาฬิกาข้อมือ Chronograph เรือนแรกของแบรนด์ได้สำเร็จ โดดเด่นด้วยเม็ดมะยมที่อยู่ตรงตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกา ซึ่งถูกต่อยอดมาจาก Pocket Watch ของทางแบรนด์ นอกจากนี้แล้ว Heuer ยังประสบความสำเร็จในการสร้างสรรค์ Mikrograph นาฬิกาจับเวลาที่มีความละเอียดสูง โดยสามารถจับเวลาได้เร็วถึง หนึ่งส่วนร้อยวินาที และ Semi Chronograph ที่สามารถจับเวลาได้ หนึ่งส่วนห้าสิบ วินาที ซึ่งทั้งหมดนี้ทาง Heuer ได้จดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งแบรนด์ Heuer ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้จับเวลาอย่างเป็นทางการให้กับการแข่งขันโอลิมปิกอย่างต่อเนื่อง โดยในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ได้จับเวลาที่แอนต์เวิร์ป ประเทศเบลเยียม ในปี หนึ่งเก้าสองแปด ที่อัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งการเป็นผู้จับเวลาในการแข่งขันเหล่านี้ทำให้ชื่อเสียงของแบรนด์ Heuer กระจายอย่างรวดเร็ว และต่อมาก็ยังได้เป็นผู้จับเวลาในการแข่งขันระดับโลกอีกมากมาย เช่น การแข่งขันรถยนต์ Indianapolis ห้าร้อย และการแข่งขัน Formula วัน จึงทำให้ผู้คนทั่วโลกต่างรู้จักแบรนด์มากขึ้น ยุคนาฬิกาข้อมือ หลังจากที่ Heuer ได้มีการพัฒนาจับเวลานาฬิกา Chronograph เป็นจำนวนมาก แบรนด์ Heuer ก็เลือกที่จะพัฒนาการผลิตนาฬิกาข้อมือ Chronograph จนในที่สุดก็สามารถผลิตออกมาได้หลากหลายรุ่น เช่น The Flieger นาฬิกา Chronograph Pilot หรือรุ่นพิเศษอย่าง Soluna ที่สามารถคำนวณเวลาน้ำขึ้นน้ำลงจากข้างขึ้นข้างแรมได้อีกด้วย นอกจากนี้แล้วแบรนด์ Heuer ก็ได้เริ่มเห็นความสำคัญของการสร้างแบรนด์ จึงได้สร้างโลโก้ที่เป็นรูปโล่ที่มาพร้อมคำว่า Heuer ขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ และในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ทางแบรนด์ก็ได้เริ่มนำโลโก้นี้มาประดับนาฬิกาทุกเรือนของ Heuer และโลโก้นี้เองที่ได้กลายเป็นภาพจำของแบรนด์มาจนถึงปัจจุบัน Chapter สาม The Golden Age ในปี หนึ่งเก้าห้าแปด แจ็ค ฮอยเออร์ ทายาทรุ่นที่ สี่ ของตระกูลฮอยเออร์ ได้เข้ามาบริหารกิจการของครอบครัว โดยเขามุ่งนำพาบริษัทเข้าสู่โลกของมอเตอร์สปอร์ตอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนการแข่งขันระดับสมัครเล่น ไปจนถึงร่วมงานกับทีมชื่อดังอย่าง Ferrari ในรายการแข่งฟอร์มูล่าวัน นอกจากนี้ทางบริษัทได้หยุดการจำหน่ายนาฬิกาข้อมือแบบดั้งเดิม และหันมาเน้นการผลิตนาฬิกาจับเวลาแบบ Chronograph รวมไปถึงนาฬิกาจับเวลาและอุปกรณ์จับเวลาที่ใช้ติดบนแผงหน้าปัดรถยนต์สำหรับการแข่งขันแรลลี่ต่างๆ Heuer นาฬิกาเรือนแรกที่ถูกส่งขึ้นอวกาศ ในปี หนึ่งเก้าหกสอง แบรนด์ Heuer ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นนาฬิกาเรือนแรกที่ถูกส่งขึ้นอวกาศ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้รู้จักกันในชื่อ Heuer สองเก้าหนึ่งห้า โดยนักบินอวกาศจอห์น เกลน ได้สวมใส่ในภารกิจ Friendship เซเว่น ที่มีเป้าหมายนำยานอวกาศโคจรรอบโลกครบ สาม รอบ โดยเขาใช้ Heuer สองเก้าหนึ่งห้า ในการจับเวลาภารกิจทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันนาฬิกาเรือนนี้ถูกจัดแสดงอยู่ที่ Smithsonian Institution National Air and Space Museum หรือสถาบัน Smithsonian พิพิธภัณฑ์การบินและอวกาศแห่งชาติในประเทศสหรัฐอเมริกา จุดเริ่มต้นของคอลเลกชันแบรนด์ Heuer นอกจากนี้ในปีเดียวกันทางแบรนด์ได้ปรับเปลี่ยนจากการใช้หมายเลขอ้างอิงมาเป็นการตั้งชื่อรุ่นให้กับนาฬิกา โดยเริ่มต้นจากการเปิดตัว Autavia ซึ่งเป็นคอลเลกชันแรกที่แบรนด์จะใช้ชื่อเฉพาะ โดยชื่อ Autavia นี้มีที่มาจากนาฬิกาจับเวลาติดแผงหน้าปัดที่ Heuer ผลิตขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามสาม โดยเป็นการผสมคำระหว่าง Automobile และ Aviation ในปีถัดมา หนึ่งเก้าหกสาม คอลเลกชันในตำนานอย่าง Heuer Carrera ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยชื่อ Carrera นี้มาจากการแข่งขันสุดโหด Carrera Panamericana ซึ่งเป็นเส้นทางแข่งรถบนถนนสาธารณะในเม็กซิโก โดยแจ็ค ฮอยเออร์ต้องการสร้างนาฬิกาที่ตอบโจทย์นักแข่ง โดยมีเป้าหมายหลักคือการเป็นนาฬิกาข้อมือที่ใช้งานได้จริง และอ่านง่ายที่สุดขณะขับขี่ อีกทั้งยังสามารถจับเวลาในการแข่ง และคำนวณความเร็วได้ จึงเกิดเป็น Heuer Carrera Ref สองสี่สี่เจ็ด ที่มาพร้อมกับตัวเรือนขนาด สามสิบหก มิลลิเมตร และหน้าปัดดีไซน์เรียบง่าย จุดเด่นของการออกแบบคือการตัดองค์ประกอบที่ไม่จำเป็นออกไป และเน้นฟังก์ชัน Chronograph ที่สำคัญเท่านั้น ต่อมาได้มีการพัฒนาสู่ดีไซน์หน้าปัดแบบ two-tone หรือ สอง สีสลับ แบบแพนด้าและแพนด้ากลับด้าน ซึ่งทำให้รุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ และยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดมาจนถึงทุกวันนี้ กำเนิดนาฬิกา Automatic Chronograph ถัดมาในช่วงปลายยุค หกสิบ แม้ในวงการนาฬิกาจะมีนาฬิกาข้อมือ Chronograph หลากหลายรุ่น แต่ยังไม่มีแบรนด์ใดเลยที่สามารถผลิตนาฬิกา Chronograph แบบ Automatic ได้สำเร็จ จึงเกิดการแข่งขันระหว่างหลายแบรนด์ ในการเป็นเจ้าแรกที่สร้างกลไก Automatic Chronograph สำเร็จ หนึ่งในกลุ่มผู้พัฒนาได้แก่ Heuer ซึ่งร่วมมือกับ Buren Hamilton Breitling Dupuy de Pras ได้สร้างโปรเจกต์ลับที่เรียกว่า Project เก้าสิบเก้า และในที่สุดกลไก Automatic Chronograph ของโปรเจกต์นี้ก็ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ภายใต้ชื่อ The Chronomatic ซึ่ง Heuer ตั้งชื่อว่า Calibre สิบเอ็ด แต่ถึงอย่างนั้นแบรนด์คู่แข่งอย่าง Zenith ก็ได้ชิงเปิดตัวนาฬิกาของตัวเองไปก่อนเพียงไม่กี่เดือน ทำให้ความตั้งใจแรกที่ Heuer วางแผนจะเปิดตัว Calibre สิบเอ็ด ในคอลเลกชัน Carrera และ Autavia ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างที่โดดเด่นได้ตามที่คาดหวังไว้ ดังนั้น แจ็ค ฮอยเออร์จึงได้จับมือกับผู้ผลิตตัวเรือนสัญชาติสวิส เปิดตัวนาฬิการุ่น monaco หนึ่งหนึ่งสามสาม บี ซึ่งเป็นนาฬิกา Chronograph อัตโนมัติรุ่นแรกของโลกที่มีตัวเรือนกันน้ำในรูปแบบทรงสี่เหลี่ยม มาพร้อมหน้าปัดสีน้ำเงินเมทัลลิกเงางาม ตัดด้วยสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ โดยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นักแสดงฮอลลีวูดระดับตำนานอย่างสตีฟ แมคควีนที่มีฉายาว่า The King of Cool ได้สวมใส่ Heuer Monaco ในภาพยนตร์เรื่อง Le Mans ส่งผลให้รุ่น monaco ขึ้นแท่นเป็นนาฬิการะดับไอคอนของวงการแข่งรถ พร้อมทั้งขึ้นเป็นตำนานและเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมสูงสุดของแบรนด์มาจนถึงปัจจุบัน Chapter สี่ Tag Heuer ในยุคปัจจุบัน การเปลี่ยนผ่านจาก Heuer สู่ Tag Heuer ในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับ Heuer โดยในปี หนึ่งเก้าแปดห้า กลุ่มเทคนิค d'Avantgarde หรือ tag ได้เข้ามาซื้อกิจการของบริษัท และเปลี่ยนชื่อแบรนด์เป็น Tag Heuer ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ภายใต้การบริหารครั้งใหม่นี้ พวกเขายังคงรักษามาตรฐานของ Heuer ไว้ได้เป็นอย่างดี และได้เปิดตัวนาฬิการุ่นยอดนิยมอย่าง Formula One ที่มีสีสันสดใสมาพร้อมกับตัวเรือนพลาสติก ขับเคลื่อนการทำงานด้วยกลไกควอตซ์อันเรียบง่าย โดยในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง Tag Heuer ยังคงได้รับเกียรติให้เป็นผู้รักษาเวลาอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งรถ Formula One ซึ่งเป็นการสานสัมพันธ์อันยาวนานกับโลกยานยนต์อย่างต่อเนื่อง การบริหารภายใต้ แอล วี เอ็ม เอช ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า บริษัท Luxury ยักษ์ใหญ่อย่าง แอล วี เอ็ม เอช ก็ได้เข้าซื้อ Tag Heuer และได้ย้ายสำนักงานใหญ่ของแบรนด์ไปอยู่ที่ La Chaux-de-Fonds ในปี สองพัน ทำให้แบรนด์มีทรัพยากรเพิ่มขึ้น จึงสามารถพัฒนานวัตกรรมด้านเทคโนโลยีได้ดียิ่งขึ้น ในปี สองพันสี่ ทางแบรนด์ได้เปิดตัวนาฬิกา Monaco วี โฟร์ ที่มีแนวคิดแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร เพราะกลไก วี โฟร์ ขับเคลื่อนด้วยสายพาน แทนการใช้ฟันเฟืองแบบนาฬิกาทั่วไป ซึ่งแนวคิดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการทำงานของเครื่องยนต์ และในปีเดียวกันนี้ก็ได้มีการเปิดตัว Aquaracer นาฬิกาดำน้ำที่สามารถครองใจแฟนๆ ได้เป็นอย่างดี และได้กลายเป็นหนึ่งในคอลเลกชันหลักมาจนถึงในปัจจุบัน นอกจากนี้ทางแบรนด์ยังได้ต่อยอด Pocket Watch หรือนาฬิกาพกให้กลายมาเป็นนาฬิกาข้อมือ Mikrograph Microtimer และ Microgirder ตามลำดับ ซึ่ง Microgirder เป็นเรือนแรกที่สามารถจับเวลาได้อย่างละเอียดถึง หนึ่งส่วนสองพัน วินาที หมายความว่าเข็มวินาที Chronograph จะสามารถหมุนรอบหน้าปัดได้ถึง ยี่สิบ รอบภายในเวลาเพียง หนึ่ง วินาทีเท่านั้น จึงทำให้นาฬิกาเรือนนี้ได้รับรางวัลกรังปรี กลายเป็นสุดยอดนาฬิกาประจำปี สองพันสิบสอง นอกจากนี้แล้วทางแบรนด์ยังได้ทุ่มเทในการพัฒนากลไกที่ผลิตขึ้นเองภายในบริษัท อย่าง Calibre หนึ่งแปดแปดเจ็ด ซึ่งเป็นกลไกจับเวลา in-house เครื่องแรกของแบรนด์ โดยในปี สองพันสิบห้า ก็ได้มีการสร้างกลไก Heuer วัน สำหรับรุ่น Carrera และกลไก Heuer ทู ในปี สองพันสิบเก้า สำหรับ Monaco ซึ่งเป็นนาฬิการุ่นยอดนิยมของแบรนด์ และนี่คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Tag Heuer ที่ Auction House นำมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันในวันนี้ โดยในปัจจุบันแบรนด์ Tag Heuer ยังคงสร้างสรรค์นาฬิการุ่นใหม่ๆ รวมไปถึง Limited Edition ต่างๆ ในคอลเลกชันยอดนิยมอย่าง Carrera Monaco Aquaracer และ Formula วัน อย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของแบรนด์ในการเป็นผู้บุกเบิก คิดค้นและพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ที่สำคัญให้กับวงการนาฬิกา พร้อมทั้งครองใจแฟนๆ ของแบรนด์จากทั่วทุกมุมโลกเรื่อยมา เรามาคอยตามกันต่อไปว่า Tag Heuer จะค้นคว้า และมอบอะไรน่าทึ่งให้กับวงการนาฬิกาต่อไป ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่ Facebook auctionhouse dot th.